โอเคครับ อยู่กับผมนัทเกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอนนี้อยู่เนี่ย อยู่กับผม อ่า เจอพวกเกรียนนะครับ ขอบัตรทูมากเลย นี่ดูดูมันขอเลย ไอคนนี้ครับ เกรียนขอบัตรทู คนนี้ไม่ใช่นะ สามคนสี่คนเนี้ย อืม ผมจะอัดคลิปสั้นๆก็พอ เดี๋ยวผมลองด่ามันดูนะ
โอ้ของเต็มเลย ของเต็มแล้ว
กูไปเยอะมาก แบบเก็บทีเนี่ยเก็บเยอะมากอะ
บอกแอดมินดีว่าถ่ายคลิปแนะนำเซิร์ฟเดี๋ยวแอดมินเขาจะให้เขาจะมาเอ่อ
มาดูบ้าน
แจกของให้เราฮะแจกของให้เราอย่างเช่นแลนดี้ทำที่อะไรได้ ไม่เอาเอาแค่ห้าสิบทูพอแล้วครับแอด
คลิปคลิปนี้แล้วเซิร์ฟนี้เราก็อัดแล้วนะ
อัดตูดนะครับผม
ลงไปแล้วด้วยลงไปตั้งนานแล้ว
เขาเรียกว่าเซิร์ฟอัดตูดนะ
เราเห็น ถ้าเจนไม่ลงเราก็ไม่ได้เล่นหรอกเนี่ย
นี่คือฉายาของเซิร์ฟ เกย์
อ๋อ
ถ้าเจนไม่ลงเราก็ไม่
โอ
แอดเซิร์ฟ
ได้เล่น
เคครับ
เป็นเกย์นะผมเราเล่น
ใครใครที่อยู่ในเซิร์ฟนี้สามารถแจ้งเอส
ดีโดนโดน
ถ้าเขาไปเจอดิโอ้โห
กันได้นะครับ
อันนี้อันนี้เมื่อกี้พี่เจสบอกให้ผมพูด
โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ